สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ปราสาททองนิวครับพาท่านมาฟัง เปตานังทักขินังทัจฉา ปุเปกตมนุสสารังนะ เป็นบทสวดตอนหนึ่งของ พระท่านในเทศกาล ที่เราไปวัดวันพระ ก็จะได้ยินพระท่านสวด หรือบางทีก็ได้ยินสวดบท ติโรกุเทเนาะ เป็นการสวดเพื่อ กรวดน้ำอุทิศให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ครับในเทศกาลเดือนสิบ เรียกบุญเดือนสิบของ ชาวไทยเราแล้วก็เป็นโดยเฉพาะชาวสุรินทร์นะครับชาวจังหวัดบ้านผมนี้นะครับก็จะมีเรียกเทศกาลไงโดนตาเรียกเบญทมเนาะเป็นการ ลักษณะถ้าเป็นไทยก็เรียกเทกระจาดแต่เขมรนี่ก็เรียกว่าจะกระจือโดนตา คือเอาไปเชิญคือเอาผลหมากรากไม้ไปวัด แต่งข้าวปลาอาหาร เหไปวัดในวันแรมสิบสี่ค่ำหลังจากเซ่นไหว้ที่บ้านเสร็จแล้วตอนกลางคืนก็จะมีการสวด เรียกบรรพบุรุษ สวดบังสุกุล เจริญพุทธมนต์ตอนเช้าตีห้าก็จะมีการสวดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาไปเทกระจาด ช่วง ประมาณก่อนอาทิตย์ขึ้นนะครับก็จะเทกระจาดให้เพื่อบรรพบุรุษได้รับส่วนบุญ ส่วนกุศลนั้นไปครับ อาจารย์สมบัติฐานวโรครับ วัดกลางสุรินทร์ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับท่านก็มา ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ บท ติโร กุทสูตรหรือว่าติโรกุเทนั่นนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องบุญเดือนสิบ ครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้จัดทำด้วยนะครับจะได้นำเนื้อหาสาระดีๆมาฝากมาสู่ท่าน ครับเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะครับ ขอบคุณครับผม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เปตานัง ทักขินังทัชชา ปุเพกะตะมนุสสรัน ติณ โอกาส เวลาอันเป็นมงคล ต่อแต่นี้ไป จะได้รับประทาน แสดงพระธรรมเทศนา ใน ติโร กุฏคถา ซึ่งว่าด้วย เทศกาลโดนตา หรือวันศาสตร์ เพื่อเป็นเครื่อง ประดับสติปัญญา เพิ่มพูนในส่วนของศรัทธา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้เฉลี่ยทั้งโอกาสอันมีค่า และได้สละ ทั้งเวลาอันมีคุณ ทั้งนี้ก็ล้วนแล้วแต่ได้ประมวล กุศลจิต คือมีทิศทาง มีเป้าหมาย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นก็คือ วันนี้ เรามาทำบุญเนื่องในวันธรรมสวนะ ตามปกติ ของชาวพุทธ ยังไม่พอ เป็นที่ทราบโดยทั่วกันว่า สิบห้าวัน ที่ผ่านมา ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบ มาจนถึงวันนี้แรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ช่วงมืด เป็นธรรมเนียม ของยมโลก ที่ท่านเปิดโอกาส ให้บรรพบุรุษของเรา มีตากับยาย เรียกว่าโดนตา กลับ มาบ้านเกิด เพื่อ มารับส่วนบุญส่วนกุศล ที่อนุชน มีลูกมีหลานเป็นต้น จะต้อนรับ และ ทำบุญ ส่งเสบียงเลี้ยงวิญญาณให้ จึงเป็นธรรมเนียมมา ตั้งแต่ที่จริงมีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาล เพราะสมัยก่อนนั้นพราหมณ์เป็นผู้ริเริ่ม เขาบูชาทำบุญกับพราหมณ์ พอมีพุทธเกิดขึ้น ก็ชาวพุทธก็หันมา บูชาถวาย อาหาร บุญกุศลให้กับ กับพระแทนพราหมณ์ สืบเนื่องมาจาก ในช่วง เทศกาลโดนตาที่เรียกว่าวันปล่อยเปรต มารับส่วนบุญส่วนกุศล จากโลกมนุษย์ จึงมีประเพณีเกิดขึ้นมากมาย กิจกรรมก็เยอะ ถ้าเหตุการณ์ปกติ ไม่มีโควิด สิบเก้า มารบกวน โยมก็จะเห็นกิจกรรม แห่ ขบวนโดนตา รำบวงสรวง ประกวดธิดาประกวดกันเชอโดนตา ประกวดข้าวต้มประกวดธิดา สารพัด และที่เกิดขึ้น ที่เป็นประเพณีมานมนานก็คือประเพณี กันสงฆ์ เรามีความเชื่อว่า ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษมา เราก็ไปต้อนรับ เมื่อ ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษบรรพบุรุษเดินทางกลับเราก็ไปส่ง วันรับเราเรียกว่าเบนตูย ศาสตร์เล็ก วันนี้วันส่ง สำคัญกว่าวันรับ เราจึงเรียกว่าเบนทม เราส่งท่าน เป็นธรรมเนียม มาก็รับกลับก็ส่ง มีธรรมเนียมกันส่ง หลายที่หลายแห่ง การส่งก็คือ ถือปฏิบัติ มาทำบุญที่วัดทุกวันตลอดสิบห้าวัน เพื่อเป็นการต้อนรับดวงวิญญาณของบรรพบุรุษโดนตา ให้ได้รับบุญกุศลเต็มที่ ตลอดที่ท่านมา บางแห่งก็ลดมา เหลือครึ่งหนึ่ง เหลือเจ็ดวัน นะ ส่วนวัดเราก็เพิ่งฉลองตักบาตรกันสงฆ์ไปเมื่อวันก่อน วันนี้เรามา ทำบุญตักบาตรฉลองใหญ่ร่วมกัน เพื่อเป็นการ ส่งดวงวิญญาณบรรพบุรุษ เป็นการแสดงออกนอกจากบอกถึงประเพณีอันดีงาม ยังไม่พอ เป็นการทำหน้าที่ของบุตรธิดา คือแสดงถึงคุณธรรมหมายเลขหนึ่ง กตัญญูรู้คน กตเวที ตอบแทนคุณ ตามหลักในติโรกุฏกถา ติโรกุฏสูตร ซึ่งพระสงฆ์หมู่ใหญ่ท่านได้สวดสาธยายจบไปเมื่อสักครู่ ในติโรกุฏสูตรนั้นมีทั้งหมดอยู่หกวรรค หกวรรคใหญ่ ซึ่งได้ เล่า ประวัติความเป็นมา ของเปรต อาคันตวา เปรตทั้งหลายได้เดินทางมา คารังสู่เรือนสกังของตนติดทันติแล้วก็ยืนชะเง้อชะแง รอรับส่วนบุญ ที่ติโรกุเทสุ ที่นอกกำแพง นะมีสันทิเกสุ ทวารพาหาสุ ที่นอกกำแพงที่ประตูหน้าต่างที่สามแยกสี่แยก ไม่กล้าเข้ามาบ้านเรือนของตนเพราะ อาย ที่ ในอดีตในสมัยเป็นมนุษย์ทำบาปทำกรรมไว้เยอะ นะต้องไปชดใช้กรรมไปตกนรก นะแล้วก็มาก็มาในช่วงมืดช่วงแรมไม่กล้ามา ในช่วงสว่างกลัวคนเห็น นอกจากอายกลัวคนเห็นมาแล้วก็ชะเง้อ เราจึงมีการจูนโดนตา ถ้าพ่อแม่ยังอยู่ลูกหลานก็จะไปรวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ จูนคือส่ง ข้าวของไปที่พ่อที่แม่แล้วพ่อแม่ก็ไปเส้นต่อ นะเมื่อวานก่อนเมื่อวานนี่ก็ทุกหมู่บ้าน จูนกัน นะพ่อแม่ไม่อยู่ก็ให้ลูกคนโตทำหน้าที่แทนพ่อแทนแม่รับ นะจูนดนตา นะว่าแล้วก็เส้นเสร็จแล้ววันนี้ก็มาทำบุญ อันนี้คือการ นะประวัติเบื้องต้นสั้นๆในหัวข้อติโรกุเทสุ ติทันติเป็นอาทิ ทีนี้วันนี้ได้ยกขึ้นบาลีกลางๆ เพราะว่าเวลาจำกัดตอนนี้ก็แปดโมงแล้ว นะทายกบอกว่าแสดงธรรมประมาณสิบนาที นะ แค่ปารภนั่นก็หมดไปแล้ว บาลีที่ยกขึ้นว่าเปตานังทักขินังทัชชา ปุเพ กะตะมนุสสรัง เอาแก่นของติโรกุฏสูตร ที่พระองค์ได้แสดงโปรด พระเจ้าพิมพิสารตลอดถึงพระญาติทั้งหลายในสมัยโน้น จับใจความไว้สองประเด็นใหญ่ก็คือหนึ่ง ทำแล้วไม่เป็นประโยชน์สองทำแล้ว เกิดประโยชน์ทั้งผู้อยู่และดวงวิญญาณของดวงตา ทำแล้วไม่เป็นประโยชน์สี่อย่างนะหิรุณนังวาโซโกวายาวัญญาปริเทวนา การร้องไห้การเศร้าโศกคร่ำครวญรำพึงรำพันสี่อย่างนี้นะเปตานมัทธายะ ไม่เกิดประโยชน์ แก่ บรรพบุรุษคือผู้ตายเลย เสียเวลาเปล่า เสียแรงเปล่า แล้ว อะไรเล่าทำแล้วได้ประโยชน์ทั้งผู้อยู่และดวงวิญญาณ ท่านจึงบอกว่า อนุสรัง ให้พาญาติพี่น้องทั้งหลาย มาประชุมกันรวมกันแล้วก็ระลึกถึง ปุพเพกตะ คือ บรรพบุรุษเหล่านั้นเคยกระทำเคยให้แก่เรา ถ้าโดยสมบูรณ์ให้ระลึกถึงห้าสาย ห้าทาง อะทาสิเม ตายายเหล่านั้นเคยให้อะไรแก่เรา อากาสิเม ปู่ย่าตายายเคยช่วยอะไรเรา ญาติเม บรรพบุรุษเป็นญาติเรามิตตาเมจนถึงสขาจะเมเป็นมิตรเป็นสหายเรา ให้ระลึกถึงเรากับท่าน ว่า เราได้เห็น กลางวันกลางคืนมีชีวิตอยู่ปัจจุบันมาจากไหน มาจากพ่อมาจากแม่ แล้วพ่อแม่เรานั้นมาจากไหนมาจากปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายมาจากไหน ก็มาจากตาทวดยายทวด แล้วท่านเหล่านั้นยังอยู่ไหม ตายไปหมดแล้ว ดินที่อยู่ที่อาศัยตรงนี้ก็มาจากท่าน ท่านจึงให้มาระลึกนึกถึง คุณงามความดีที่เรากินดีอยู่ดีถึงทุกวันนี้เพราะใครถ้าไม่ใช่ท่าน ถ้าไม่มีท่านเหล่านั้น วันนี้ไม่มีเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นฝากญาติโยมทั้งหลาย ขมวดสุดท้ายสั้นๆว่า เมื่อมีกิน ก็อย่าลืมถิ่นที่เคยอยู่ เมื่อมีความรู้ก็อย่าลืมคุณครูที่เคยสอน เมื่อเจอรักแท้ก็อย่าลืมพ่อแม่ที่เคยกอดนอน เมื่อหายทุกข์ร้อน ก็อย่าลืมพระธรรมที่เคยนำทาง หรือที่ปราชญ์ทั้งหลายมักจะพูดเตือนสติลูกหลานอนุชนบ่อยว่า ได้เสื้อก็อย่าลืมผ้า ได้กินแกงปลาก็อย่าลืมข้าวบด ได้นั่งราชรถก็อย่าลืมตักพ่อตักแม่ ได้นั่งนอนหรือทำงานในห้องแอร์ ก็อย่าลืมแคร่ที่ทุ่งนา ถ้าเราท่านทั้งหลาย ได้แสดงออกถึงกตัญญูกตเวที น้อมระลึกนึกถึงท่านเหล่านั้นแล้ว ทักขินังทัชชา ทำบุญให้ท่านไม่ลืมท่าน เชื่อโดยสนิทใจว่าดวงวิญญาณของท่านเหล่านั้น คงจะ ให้ พร คงจะสะท้อนย้อนให้ลูกให้หลานอยู่ดีกินดีทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนั่นคือความหวังนั่นคือพรอันประเสริฐที่ท่าน มีเมตตาอำนวยอวยพรให้ลูกให้หลานอย่างแน่นอนเป็นการขอบคุณเครื่องเส้นสังเวย โดนตาที่เราทำกัน ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนา อิมินากตะปุญเยนะ ขออำนาจบุญกุศล คือ อำนาจศีลจงเป็นสะพาน อำนาจทานจงเป็นบันไดไปสู่ฟ้า อำนาจภาวนา จงเป็นนาวา น้อมนำพาดวงวิญญาณโดนตา ไปสู่สุคติสัมปรายภพ และขอดวงวิญญาณของโดนตานั้นนาโปรดได้เมตตาสะท้อนย้อนเป็นปฏิพร อำนวยอวยชัยให้พรให้กับลูกหลานญาติมิตรทุกคนที่ได้ตั้งกัลยาณจิตทำบุญอุทิศ ส่งวันนี้ทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้ที่อุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมเจริญรุ่งเรืองไปด้วยพรอันประเสริฐทั้งสี่ประการ กล่าวคือขอให้อายุวัฒน์ สมบัติบูรณ์สิริภูลพลังสาร วรรณโชติยศชวานสุขสารตลอดกาลตลอดปีตลอดไปทุกท่านทุกคน เอวังก็มี ด้วยประการฉะนี้